Very handsome.
Yes.
Hey, where you from, guy?
Congo, Haiti, Congo, African part.
ว้าว
Hey,
สวัสดีค่ะ
Hey.
Namaste. สวัสดีค่ะทำไมพูดไทยได้
ที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ
อ๋อ
ที่อุดร
อ๋อเหรออุดรเหรอสวัสดีค่ะ อันนี้คนลาวเหรอ
ใช่ครับ
สบายดีบอสลอแท้ว้าวเม็กซิโกเม็กซิโก food very good อร่อย สวัสดีค่ะปานามา Kabayan po. สบายดี Before I have friend Philippines. I work together with Philippines people before. Yeah. You หล่อมากๆ พูดไทยได้ใช่ไหม Can you speak Thai?
No.
จริงเหรอ Can you speak Thai?
สวัสดีครับ
That's good. Good enough ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากซับหน้าให้จังเลย แซวเล่นแซวเล่น น่ารักจังเลยนั่งรถม้าเอ้ยไม่ใช่รถม้ารถอะไรนะรถสามล้อเหรอ